สวัสดีค่ะ Pakkie Davie นะคะ ก็มาอยู่กับเกม เซเลบ Ikemen ในแคมเปญที่ชื่อว่า Christmas Party นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาอยู่กับหนุ่มที่ชื่อว่าโทโดไทกะนะคะ ที่จะมาอยู่ในวันคริสต์มาสกับเราในรอบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นแฟนของเรานะคะ มุมมองของเขามุมมองของเราที่จะพูดเนี่ย ก็จะเป็นมุมมองที่เราเป็นแฟนกันแล้วอะเรามาดูในส่วนครึ่งแรกของเนื้อเรื่องก่อนว่า ในวันคริสต์มาสเนี่ยไทกะกับเราจะมีเซอร์ไพรส์จะทำอะไรกันบ้างอะมาดูกันเลย โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องในวันก่อนเทศกาลคริสต์มาส
แป๊กกี้อาการเป็นยังไงบ้าง
คุณไทกะ ขอโทษนะคะ อุตส่าห์มาหาน่ะ ไทกะมาหาที่ห้องสวีทเพื่อเยี่ยมไข้แป๊กกี้ที่ป่วยเป็นไข้หวัดจากอากาศหนาวในช่วงนี้ไอ้เหี้ยเหมือนรู้ใจฉันเลยว่าฉันไม่ค่อยสบายช่วงหน้าหนาว ช่วงยิ่งอากาศหนาวมากแป๊กกี้เป็นคนแพ้อากาศมากนะคะ ถ้าแบบอากาศหนาวมากๆอย่างเงี้ยไม่สบายทันทีอะไอ้เหี้ยเหมือนฉันเลยอะตอนนี้
ไม่ต้องขอโทษหรอก ได้ยินว่าเธอเป็นลมแล้วจะให้ฉันอยู่เฉยคงทำไม่ได้หรอกนะ
เป็นลมอะไรกัน พูดเกินจริงกันไปหมดแล้วค่ะ แค่ไข้เล็กน้อยเอง
พูดอะไรเนี่ย หน้าแดงขนาดนี้แล้วนะ
เมื่อฟังเสียงแหบแห้งเล็กน้อยของแป๊กกี้ ไทกะก็ขมวดคิ้วมุ่น
ดูเหมือนจะเจ็บคอสินะ เลยเปล่งเสียงออกมาลำบาก เอ้าผ้าห่มให้ปิดหน้าอกด้วยสิ
ค่ะ
ไม่หนาวใช่ไหม
นิดหน่อยค่ะ
เอาล่ะงั้นปรับอุณหภูมิแอร์ให้สูงขึ้นหน่อยไหม
เฮ้ หนาวแล้วปรับแอร์สูงขึ้นแปลว่าไงวะ ฮีเตอร์หมายถึงยังไงวะงงไม่รู้ แต่คุณไทกะไม่ร้อนเหรอคะ ฉันห่มผ้าอยู่เพราะงั้นไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ขนาดเวลาแบบนี้ยังจะคิดถึงเรื่องของฉันอีกล่ะ ใจดีจังเลยนะปักกี้
เราเป็นคนดีตลอดแหละ
ฉันไม่เป็นไรหรอก เธอต้องทำให้ไข้ลดโดยการทำให้ร้อนแล้วเหงื่อออกนะ
จริงอะวิธีนั้นมันเป็นกระบวนการในร่างกายไม่ใช่ว่าถ้าร้อนแล้วเหงื่อออกไม่ใช่อุณหภูมิข้างนอกร้อนแล้วจะทำให้เราเหงื่อออกแล้วมันจะหายอะมันฉันไม่รู้ว่ะเรื่องไทกะฝืนยิ้มให้แป๊กกี้โอ้ย sorry นึกว่าเราพูดไทกะฝืนยิ้มให้แป๊กกี้ที่เอาแต่ห่วงคนอื่นทั้งๆที่ตัวเองทรมานพลางเพิ่มอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศ
ไม่ต้องห่วงฉันก็ได้นะรีบหายเถอะนะแป๊กกี้ เธอที่เข้มแข็งอ่ะยิ้มร่าเริงเนี่ยดีกว่าตอนนี้มากเลยรู้ไหม
ค่ะเมื่อแตะลงบนหน้าผากของแป๊กกี้ที่ยิ้มแย้มหน้าแดงเพราะพิษไข้อย่างอ่อนโยน
ดูเหมือนไข้จะค่อนข้างสูงแฮะแล้วราวสัก39 องศาได้แล้วมั้งเนี่ยดูบอบบางขนาดเนี้ยแต่กลับมีไข้ขนาดเนี้ยถ้าให้ฉันเป็นแทนได้ก็คงดีนะ
โอ้โห <laughs> เป็นผู้ชายที่ออกหน้าแทน น่าสนใจผู้ชายคนนี้ <laughs> รูทหลักของไทกะยังไม่มานะคะ แต่เชื่อว่าน่าจะมาเร็วๆนี้แหละ ระหว่างที่กำลังคิดถึงอาการป่วยของแป๊กกี้หายใจแรง มือทั้งสองข้างก็เคลื่อนไปจับแก้มของเธอไว้ มือของคุณไทกะเย็นจัง รู้สึกดีมากเลยค่ะ
งั้นเหรอ
ข้างนอกนี่หนาวมากเลยสินะคะ
อืม ช่วงนี้หนาวขึ้นจริงๆนั่นแหละ ถึงฤดูหนาวจะดีนะ แต่ฤดูร้อนดีกว่าอีกนะ ยิ่งฤดูหนาวเนี่ย บางทีเครื่องบินก็บินไม่ได้เพราะหิมะนั่นแหละ
เออ อันนี้ฉันเห็นด้วยจริงๆ แล้วเวลาไหนที่แบบสนามบินปิดเพราะหิมะตกนี่จะเป็นอะไรที่แบบ ฉันไม่รู้จะโมโหใครอ่ะ คือแบบฉันก็ไม่อยากให้ไฟมัน delay แต่ว่าพอมันมีหิมะหรือมันหนาวมากๆเนี่ยโอ๊ยฉันรำคาญมาก เออ พูดจริงๆว่าเป็นคนที่แบบเจอหิมะครั้งเดียวแล้วแบบเกลียดมันมาก คือชอบที่จะเห็นบรรยากาศเห็นบ้านเมืองที่เต็มไปด้วยหิมะมันสวยนะคะ แต่ว่าเป็นคนไม่ชอบทนกับอากาศหนาวๆแบบเนี้ย <laughs> สมกับเป็นคุณไทกะเลยค่ะ
ยิ่งกว่านั้นนะ ถ้าเป็นฤดูร้อนนะแป๊กกี้คงไม่เป็นไข้หนักขนาดนี้หรอก
พูดแบบนั้นแล้วไทกะก็ลูบศีรษะไปมาจนแป๊กกี้หลีตาลงอย่างผ่อนคลาย ฤดูหนาวก็ไม่ได้แย่นะคะ มีอะไรสนุกๆตั้งเยอะแยะแน่
อืม
นี่ก็จะถึงวันคริสต์มาสแล้วไม่ใช่เหรอคะ จะต้องหายหวัดก่อนวันคริสต์มาสให้ได้เลย เพราะอยากอยู่ด้วยกันกับคุณไทกะนะ
แป๊กกี้ นั่นสินะ ปีนี้จะฉลองด้วยกันสองคนตามลำพังกับเธอนี่นะ หายไข้ไวๆนะ แล้วมาเตรียมวางแผนฉลองด้วยกัน
ค่ะ จะตั้งใจรอเลย คริสต์มาสครั้งแรกกับคุณไทกะ ไทกะเอามือทาบลงบนใบหน้าของแป๊กกี้ที่แดงจัดและฝืนยิ้มออกมา
ใจเย็นๆสิแป๊กกี้ เดี๋ยวก็ไข้ขึ้นอีกหรอก
ขอโทษค่ะ ได้ครอบครองคุณไทกะไว้คนเดียวแบบนี้ยากจะตาย เพราะงั้นจะรอวันคริสต์มาสนะคะ ได้ครอบครองคนเดียว <laughs> ฉันดูเหมือนนางมารร้ายที่อยากครอบครองผู้ชายสักคนคนเดียว เธอต้องเป็นของฉันนะ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต่อ
เป็นเพราะไข้หรือเปล่านะ ปกติไม่เคยพูดออกมาตรงๆขนาดนี้เลย แป๊กกี้นี่น่ารักเกินไปแล้ว
โอ้โห อยากชมฉันสิ ฉันเขิน <laughs> แต่ตอนนี้ก็จะได้เป็นเจ้าของคนเดียวอยู่แล้วสินะคะ ทั้งที่คุณไทกะออกจะยุ่งอะแต่ก็อุตส่าห์มาเยี่ยมไข้ ต้องขอโทษด้วยค่ะ
พูดเลยนะ อย่าห่วงไปเลย เป็นเรื่องที่ฉันอยากทำอยู่แล้วต่างหาก
ไทกะจูบลงบนหน้าผากของแป๊กกี้เบาๆ คุณไทกะ
รีบๆแข็งแรงเร็วๆนะ แล้ววันคริสต์มาสจะให้เธอครอบครองตัวฉันคนเดียวเลย
โอ้โห ไทกะ ฉันตื่นเต้นกับผู้ชายคนนี้จังเลยอะตายแล้ว เนี่ยจะเป็นสเปคของฉันก็ได้นะ <laughs>
จะได้ไปเดินเล่นด้วยกันสองคนในที่อุ่นๆยังไง
ที่อุ่นๆเหรอคะ
อืม ตั้งใจรอด้วยนะ
เหมือนนางจะเป็นคนที่ชอบแบบแนวร้อนๆ summer แนวลุยๆมากกว่าอากาศหนาวเนาะ
จะพาไปที่ดีๆเลย
ที่ไหนกันนะ แทบทนรอไม่ไหวเลยอะค่ะ
เป็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มดีนะ ถึง Pakkie จะอยากครอบครองเป็นเจ้าของฉันคนเดียว แต่จริงๆแล้วฉันก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันอ้อ ตอนนี้ฉันก็กำลังครอบครอง Pakkie อยู่เหมือนกัน
เมื่อมองใบหน้าเปื้อนยิ้มดูมีความสุขของ Pakkie เขาก็ประทับจูบลงบนฝีปากนั้น คุณไทกะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะติดหวัดเอานะคะ น่ารักกุ๊กกิ๊ก
ไม่เห็นเป็นไรเลย ถ้าทำให้เธอแข็งแรงขึ้นมาได้ ฉันจะยอมเป็นหวัดแทนเอง
โอ้โห เป็นผู้ชายที่ออกแนวกายเดียนส์มาก ฉันชอบผู้ชายแบบนี้ ไม่ได้นะคะแบบนั้นน่ะ
แต่ถ้าฉันป่วยแล้วรอบนี้เธอมาเป็นพยาบาลให้ แบบนั้นก็ไม่เลวนะ
จะดูแลแน่ๆค่ะ แต่ว่าฉันอยากให้คุณไทกะแข็งแรงมากกว่านะ
พูดแบบเดียวกับฉันเลย ฉันก็คิดแบบนั้นเนี่ยนะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็อยากให้เธอแข็งแรงและยิ้มแย้มออกมานะ
ขณะที่กุมมือของ Pakkie เขาก็จุมพิตลงมาอีกครั้ง เมื่อพ่นลมหายใจวาบหวามออกมา ในตาของ Pakkie ก็เอ่อล้นไปด้วยความโศกเศร้า
นอนหน่อยเถอะนะ ฉันจะอยู่ตรงนี้จนกว่าเธอจะตื่น
โอ้โห ดูสิ ไทกะเป็นผู้ชายที่แบบเธอ manly handsome คือแบบไม่ไหวแล้วผู้ชายคนนี้ ค่ะ แป๊กกี้หลับตาลงอย่างผ่อนคลาย ในที่สุดเมื่อได้ยินเพียงเสียงลมหายใจแผ่วยามเข้าสู่นิทรา ไทกะก็คลี่ยิ้มออกมา
ฝันดีนะ Pakkie รีบหายไวๆนะ
ในวันคริสต์มาสอีฟ ไทกะพาแป๊กกี้ที่เพิ่งสางไข้มายังสนามบิน
ดูเหมือนจะแข็งแรงแล้วค่อยวางใจหน่อย อย่างที่คิดไว้เลย Pakkie เนี่ยเหมาะกับสีหน้ายิ้มแย้มนะ ดีจริงๆที่ได้มาพักผ่อนกันสองคนเร็วแบบนี้
นั่นสินะคะ แต่คุณไทกะอะ
ฮะ
มารอที่สนามบินก็ดีหรอค่ะ ว่าแต่เราจะไปไหนกันเหรอคะ ไทกะยิ้มให้กับแป๊กกี้ที่เอียงคอด้วยความสงสัย
บอกไปแล้วนี่ว่าจะพาไปที่อุ่นๆยังไงอะ
ที่อุ่นๆที่ไหนเหรอ
ตั้งใจรอจนกว่าจะถึงอะนะ เอาละไปกันเลยไหม
ไทกะจับมือของแป๊กกี้ที่ทำตาโตแล้วก็เดินออกไป
ช่วงวันหยุดคริสต์มาสเนี่ยจะใช้เวลาของฉันทั้งหมดกับเธอเอง เพราะฉะนั้น เธอก็ต้องให้ฉันได้ครอบครองเธอเพียงคนเดียวเช่นกัน
<laughs> นางวางแผนในใจแล้วค่ะ To be continue นะคะหนีหนาวกันมาที่อุ่นนะเป็นลุสที่น่ารักมากเลยอ่ะ ฉันชอบไทกะจังเลยอ่ะ <laughs> ฉันชอบผู้ชายที่แบบแนวปกป้องมากกว่า โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อใน part หน้านะคะ ในส่วนของครึ่งหลังเนาะ ก็จะเป็นส่วนจบของอีเวนต์นี้นะคะ ค่อยไปดูในอีเวนต์หน้าต่อด้วยว่าจะเป็นไง โอเค ก็รอกันต่อนะว่าจะจบยังไงนะคะ กับไทกะในอีเวนต์ Christmas Party ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย